สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวันละคดี ซึ่งเป็นรายการที่มีทั้งสาระให้ความสนุกและอีกทั้งจะทำให้วรรณคดีนั้นไม่น่าเบื่ออีกต่อไปครับ ซึ่งในวันนี้จะมาพบกับภูริอีกเช่นเคยครับ ในวันนี้เราจะมาพูดกับวรรณคดียอดฮิต มีข้อคิดดีๆแฝงอยู่ในเรื่องเต็มไปหมด ซึ่งวรรณคดีเรื่องนี้นะครับได้บรรจุอยู่ในหลักสูตรตั้งแต่สมัยประถมศึกษาเลยล่ะครับถือว่าเป็นวรรณคดีที่ทรงคุณค่านะครับ มีเนื้อเรื่องมีบทแฟนตาซีที่น่าค้นหาแล้วก็ยังมีวรรคทองนะครับให้ฟังอยู่หลายๆบทด้วยกันครับ ซึ่งวรรณคดีเรื่องนี้นะครับ ชื่อว่าพระอภัยมณีนั่นเองครับ ซึ่งประเด็นที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องมุมมองของความรักนั่นเองครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับประเด็นของมุมมองของความรักในเรื่องพระอภัยมณีนะครับ เราจะไปรู้จักเกี่ยวกับประวัติที่มาและผู้แต่งกันก่อนเลยครับ
ถึงมวยดินสิ้นฟ้า มหาสมุทร ไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมาน แม้เกิดในใต้ฟ้า สุธาทาน ขอพบพานพิศวาสไม่คลาดคลา แม้เนื้อเย็นเป็นห่วงมหันนบ พี่ขอพบ สีสวัสดิ์เป็นมัดช้าง แม้เป็นบัวตัวพี่เป็นภุมมารา เชยผกาโกสุมปทุมทอง จากบทประพันธ์ข้างต้นมาจากวรรณคดีไทยเรื่องพระอภัยมณี เป็นบทประพันธ์ของพระยาศรีสุนทรโวหารหรือสุนทรภู่ที่เรารู้จักครับ ซึ่งตัวบทแต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทกลอนสุภาพ มีการร้อยเรียงวรรณศิลป์อย่างสวยงาม เพื่อบรรยายเนื้อหาและตัวบทอย่างอัศจรรย์ นอกจากนี้ยังมีความโดดเด่นในการนำเสนอมุมมองที่หลากหลาย หนึ่งในนั้นคือมุมมองของความรัก จากบทประพันธ์เป็นการบรรยายถึงความรักของพระอภัยมณีที่มีต่อนางละเวง ลองเป็นแรกรักน้ำต้มผักก็ว่าหวาน พอรักกันไปนานๆ น้ำตาลก็ว่าขมครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนที่จะตีความจากบทประพันธ์ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงประเด็นมุมมองของความรักในหลาย ๆ รูปแบบ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่ามีมุมมองความรักในรูปแบบอะไรบ้าง ไปติดตามชมกับคุณภูริในรายการได้เลยครับ
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก
ครับซึ่งมุมมองความรักของเรื่องพระอภัยมณีนะครับมีอยู่หลายมุมมองด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกหรือว่าความรักของคนในครอบครัวครับความรักที่มีมากกว่าสองคนสามคนสี่คนก็ว่ากันไปครับความรักของอาจารย์นะครับที่มีต่อลูกศิษย์และความรักระหว่างมิตรภาพนั่นเองครับถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับอ่าก่อนที่เราจะไปฟังกันนะครับเราจะมารู้จักแขกคนแรกกันก่อนเลยครับยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับคุณจันทรวดีครับ
สวัสดีค่ะคุณภูริ
ครับวันนี้คุณจันทรวดีนะครับจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นความรักในด้านไหนครับ
ความรักที่มีมากกว่าสองคนค่ะ
อืมถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะถ้าหากพูดถึงความรักที่มีมากกว่าสองคนในวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีนั้นนะคะก็ต่างเห็นเป็นพร้อมเดียวกันเลยค่ะว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆค่ะคุณภูริซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเล่าเกี่ยวกับมุมความรักที่มีมากกว่าสองคนในวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีให้ทุกท่านได้ฟังกันค่ะ
อืมครับ อ่าครับ
ค่ะโดยเรื่องมีอยู่ว่าพระอภัยมณีเป่าปี่ให้คนทั้งหมดฟังทั้งหมดเคลิบเคลิ้มตามเพลงปี่จนหลับไปเพลงปี่ดังไปถึงนางผีเสื้อสมุทรที่อยู่อาศัยในทะเลค่ะเมื่อตามเสียงปี่มาพบพระอภัยมณีก็เกิดหลงรักก็จึงลักพาตัวพระอภัยมณีกลับไปอยู่กับนางบนเกาะแล้วจำแลงร่างกายเป็นสาวสวยงามแม้พระอภัยมณีรู้อยู่ว่านั่นคือนางยักษ์แต่ก็ไม่สามารถหนีไปไหนได้เลยค่ะทั้งสองอยู่กินกันมาจนนางผีเสื้อให้กำเนิดบุตรชื่อว่าสินสมุทรค่ะ โดยบทประพันธ์ในเรื่องนะคะได้กล่าวไว้ดังนี้ค่ะคุณภูริ พระพลิกฟื้นตื่นสมประดีได้ในฤทัยหมกมุ่นให้ขุ่นหมองแลขม้นเห็นนางนวลละอองเคียงประคองอยู่บนแท่นแผ่นศิลา นิ่งพินิจพิสดูรู้ว่ายักษ์ด้วยแววจักสุหายทั้งซ้ายขวา ยิ่งชิงชังคังแค้นแน่นอุราจะไข้ด่าให้ระยำด้วยคำพาน แล้วคิดกลับดับเดือดให้เหือดหาย จึงอุบายวิงวอนด้วยอ่อนหวานนี่แน่นางอสุรีคินิมานไม่ต้องการที่จะแกล้งมาแปลงกาย จะขอถามตามตรงจงประจักษ์เจ้าเป็นยักษ์อยู่ในวนชนละสาย อันตัวเราเป็นมนุษย์บุรุษชายเจ้าคิดร้ายลักพาเอามาใหญ่ เข้าอิงแอบแนบข้างอยู่อย่างนี้หรือว่ามีข้อประสงค์ที่ตรงไหน มนุษย์ยักษ์รักกันด้วยอันใด ผิดวิสัยที่จะอยู่เป็นคู่ควร
ค่ะเรื่องต่อมามีอยู่ว่าวันหนึ่งค่ะสินสมุทรได้ออกไปเที่ยวและเจอพ่อแม่เงือกค่ะก็จึงจับพ่อแม่เงือกมาให้พระอภัยมณีดูและพระอภัยมณีก็จะฆ่าพ่อแม่เงือกแต่ว่าพ่อแม่เงือกก็เสนอว่า
อืม อื ม
ไว้ชีวิตได้ไหมแล้วจะพาพระอภัยมณีหนีก็เลยตกลงกันค่ะพระอภัยมณีก็จึงออกอุบายให้นางยักษ์ไปถือศีลบนเขาสามวันค่ะระหว่างนั้นก็ได้ทำการหนีไปแล้วนางยักษ์ก็รู้ทันค่ะติดตามตามมาทันเห็นพ่อแม่เงือกก็เลยจัดการจุ๊บฆ่าพ่อแม่เงือกเลยแต่ว่า
อื ม
เงือกผู้เป็นลูกก็ยังพาพระอภัยมณีและสินสมุทรหนีไปที่เกาะแก้วพิสดารได้สำเร็จค่ะซึ่งที่เกาะแก้วพิสดารนะคะพระฤาษีมีฤทธิ์มากนางผีเสื้อสมุทรไม่สามารถทำอะไรได้เลยและทั้งหมดก็อาศัยอยู่บนเกาะแก้วพิสดารพระอภัยมณีก็ได้นางเงือกเป็นภรรยาค่ะ
อืม อืมค่ะ
โดยบทประพันธ์ในตอนนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ค่ะคุณภูริ
พระแย้มยิ้มพริ้มพายว่าสายสวาท แสนฉลาดเหลือดีจะมีไหน น่าสงสารวานอย่าว่าเป็นข้าไทย มิใช่ใจพี่นี้หมายเป็นนายน้อง ถึงต่างชาติวาสนาได้มาพบ ก็ควรคบเคียงชมประสมสอง เจ้าโฉมงามทรามสงวนนวลละออง อย่าขัดข้องคิดหมางระคางใจ ประเวณีมีทั่วทุกตัวสัตว์ ไม่จำกัดห้ามปรามตามวิสัย นาคมนุษย์ครุฑาสุราลัย สุดแต่ใจปรองดองจะครองกัน เจ้ากับพี่นี้ก็เห็นเป็นกุศล จึงหนีพ้นมารมาไม่อาสัญ จะเคียงคู่ชูชื่นทุกคืนวัน โอเจ้าขวัญในนาได้ปราณี
ค่ะซึ่งที่กล่าวมานั้นนะคะเป็นมุมมองความรักของนางผีเสื้อสมุทรพระอภัยมณีและนางเงือกค่ะซึ่งถ้าหากเราจะถามว่าใครถูกใครผิดคงสรุปแน่ชัดไม่ได้ค่ะเพราะความรักนั้นนะคะไม่มีข้อจำกัดจึงทำให้เรารู้ว่าเมื่อมีความรักควรมีสติไม่หลงมัวในความใคร่ใช้เหตุผลความคิดความรู้สึกของเราเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความรักที่มีมากกว่าสองคนค่ะซึ่งตอนจบอาจจะไม่ได้สวยเสมอไปค่ะ
ครับ อ่าครับก็ถือว่าจบลงไปแล้วนะครับสำหรับประเด็นเรื่องความรักที่มีมากกว่าสองคนนะครับอ่าอาจจะมียาวไปต่อรุ่นลูกเนาะแต่ก็ถือว่าตอนนี้ก็เป็นยกตัวอย่างมานั่นเองครับถือว่าเป็นเรื่องราวที่เศร้าเลยทีเดียวเนาะอย่างผีเสื้อสมุทรเองเนี่ยก็อ่าพระอภัยมณีก็หลงแค่รูปลักษณ์ภายนอกรูปลักษณ์ที่แปล่งกายนะครับไม่ได้อ่ะสนใจความรักที่
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช มีให้
ผีเสื้อใช่ค่ะผีเสื้อสมุทรมอบให้
จากข้างใน ไม่สนใจเลย
ซึ่งถือว่าเป็นอ่าความลุ่มหลงเนาะเพียงเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าให้ข้อคิดอีกอย่างหนึ่งได้ดีเลยทีเดียวครับว่าอ่ะบางคนเนี่ยอาจจะให้คุณค่าของเราแค่รูปลักษณ์ภายนอกแต่ว่าอาจจะไม่ได้สนใจความรักที่อ่าเรามีให้เขาเลยนั่นเองครับครับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณจันทราวดีมากๆเลยนะครับที่มาอ่า
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ให้ข้อมูลดีๆเนาะถือว่าเป็นให้สาระแล้วก็ทำให้วรรณคดีไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนั่นเองครับขอขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับซึ่งในช่วงที่แล้วนะครับเราก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับประเด็นเรื่องรักที่มีมากกว่าสองคนนั่นเองครับแต่ว่าในช่วงนี้นะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องความรักของคนในครอบครัวในเรื่องพระอภัยมณีครับจะเป็นกันยังไงมาฟังกันเลยครับยินดีต้อนรับแขกรับเชิญคนที่สองของเราเลยครับ สวัสดีครับคุณสร้อยสุวรรณครับ
สวัสดีค่ะคุณภูริ
ครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นความรักของครอบครัวกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับในเรื่องพระอภัยมณีนะครับแล้วก็มีตัวบทวรรคทองนะครับอ่าอยู่ในนั้นด้วยใช่ไหมครับก็อยากให้คุณสร้อยสุวรรณนะครับได้เล่ามุมมองนี้นะครับให้พวกเราฟังได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่าเชิญเลยครับ
เรื่องความรักในครอบครัวนะคะ ทุกคนก็จะรู้กันดีอยู่แล้วว่าพระอภัยมณีนะคะ มีหลายครอบครัวใช่ไหมคะ
ครับ
และแต่ละครอบครัวก็จะมีความสัมพันธ์แตกต่างกันไปค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะขอยกตัวอย่างความรักในครอบครัวของสินสมุทรที่มีต่อพ่อแม่นะคะ
อืม
มาบอกเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ
ครับ อืมครับ
พระอภัยมณีนั้นนะคะ เป็นผู้เลี้ยงดูสินสมุทรเพราะเห็นว่าเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตนเอง คอยเลี้ยงดูสินสมุทรอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา สินสมุทรจึงมีความรักพระอภัยมณีมากกว่านางผีเสื้อสมุทร นอกจากนี้นะคะ พระอภัยมณียังไม่เคยดุด่าสินสมุทรเหมือนนางผีเสื้อ ดังคำประพันธ์ที่ว่า ฝ่ายกุมารสินสมุทรสุดสวาทไม่ห่างบาทบิดาอัจฉาสัย ความรักพ่อยิ่งกว่าแม่มาแต่ไร ด้วยมิได้ขู่เข็นเช่นมารดา แม้สินสมุทรนะคะจะรักพระอภัยมณีมากกว่าค่ะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ
อืม
นางผีเสื้อก็ถือว่าเป็นแม่ค่ะ
อืม
สินสมุทรจึงเลือกอ้อนวอนให้แม่กลับไป ด้วยความสงสารและความกตัญญู ดังคำประพันธ์ที่ว่า สินสมุทรสุดแสนสงสารแม่ ชำเลืองแลดูหน้าน้ำตาไหล จึงกราบกรานมารดาแล้วว่าไป จะเข้าใกล้ทูลหัวลูกกลัวนัก เมื่อวานนี้ตีข้าน้อยไปหรือ ระบมมือเหมือนกระดูกลูกจะหัก ซึ่งรักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารัก มิใช่จักลืมคุณกรุณา ถึงตัวไปใจลูกยังผูกคิด พอปลดปลิดเรื่องธุระจะมาหา อย่ากริ้วโกรธโปรดปรานเถิดมารดา ไปไสยาอยู่ในถ้ำให้สำราญ จะเห็นได้ว่านะคะ ถ้ามองจากมุมของสินสมุทรความอัปลักษณ์กลายเป็นคุณลักษณะสำคัญค่ะที่ทำให้นางผีเสื้อสมุทรไม่ใช่แม่ที่ตนรู้จักและไม่ใช่แม่ที่ตนอยากให้เป็นนะคะ
อืม
นางผีเสื้อสมุทรไม่ใช่ว่าสินสมุทรจะไม่รัก เพราะสินสมุทรก็อดร้องไห้เสียใจไม่ได้ค่ะ เวลาแม่ของตนถูกทำร้าย
อืมครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความรักที่อ่าเกี่ยวกับครอบครัวนะครับในเรื่องพระอภัยมณีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้ากันเลยทีเดียวละครับสงสารสินสมุทรมากเลยนะครับใช่ไหมครับว่าอ่า
ใช่ค่ะ
รักแม่แต่ก็แบบช่วยอะไรแม่ไม่ได้แบบนี้ครับซึ่งเป็นอ่าความรักที่แบบโอ้น่าเศร้าใจแล้วก็น่าเห็นใจสินสมุทรจริงๆครับแล้วก็ผีเสื้อเนี่ยก็ไม่ได้โชว์รูปจริงตั้งแต่แรกเนาะทำให้อ่าสินสมุทรเนี่ยก็ไม่ได้เห็นรูปลักษณ์ภายนอกของแม่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็ทำจึงทำให้อ่าสินสมุทรก็ทั้งรักทั้งกลัวแม่ไปด้วยใช่ไหมล่ะครับครับก็ขอขอบคุณคุณอ่าสร้อยสุวรรณนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับอ่าความรักอ่าในครอบครัวนะครับได้ให้พวกเรานะครับได้ฟังกันในวันนี้ครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยครับ ครับซึ่งในช่วงที่แล้วนะครับเราก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับอ่าความรักระหว่างครอบครัวไปใช่ไหมครับแต่ว่าในช่วงนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับรักความรักนะครับระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์นั่นเองครับจะเป็นกันยังไงนะครับไปฟังกันเลยครับครับยินดีต้อนรับอ่าแขกรับเชิญคนที่สามของเราครับ ครับสวัสดีครับคุณจันสุดาครับ
สวัสดีค่ะคุณภูริ
ครับซึ่งในช่วงนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับอ่าความรักระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
อืมถือว่าเป็นวรรคที่ภูริชอบมากๆเลยนะครับถือว่าเป็นประเด็นที่อ่ะน่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่าภูริน่ะชอบวรรควรรคหนึ่งนะครับที่อะไรนะบัดเดี่ยวหงิ่งหงิ่งอะไรนี่แหละครับ
อ๋อ บทเก่งๆนะคะเดี๋ยวเราจะได้ไปรับฟังกันในอีกไม่ช้านี้เลยค่ะ
อืมได้ครับถ้างั้นก็ขอให้คุณจันสุดานะครับเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประเด็นนี้ให้พวกเราได้ฟังกันหน่อยครับ
ได้เลยค่ะค่ะเราก็จะเห็นว่าในวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีเนี่ยนะคะเป็นเอ่อเราก็จะสามารถวิเคราะห์ตีความได้หลากหลายมุมมองนะคะโดยก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะก็ขึ้นอยู่กับผู้อ่านนะคะว่าจะสามารถวิเคราะห์ออกมาได้ในมุมมองไหนบ้างนะคะ
อืม ครับ อืมครับ
ซึ่งในวันนี้นะคะดิฉันเองนะคะก็จะได้มา พูดถึงมุมมองในของในเรื่องของความรักนะคะในความสัมพันธ์ของอาจารย์กับลูกศิษย์นะคะนั่นก็คือพระโยคีกับสุสาครนั่นเองนะคะ
อืม อืมครับ
ซึ่งเราก็ถือได้ว่าพระโยคีกับสุสาครเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่แนบชิดสนิทสนมกันเป็นอย่างมากเลยนะคะเป็นทั้งอาอาจารย์กับลูกศิษย์เป็นตากับหลานนะคะซึ่งก็สามารถเรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนั่นเองนะคะ
อืม อืม อืมครับ
ค่ะในเรื่องนะคะก็ได้ปรากฏการที่แสดงออกถึงความรักความห่วงใยนะคะที่พระโยคีนั้นมีต่อสุดสาครนั่นเองนะคะ ในตอนที่สุดสาครนั้นหลงกลลวงของชีเปลือยเจ้าเล่ห์นะคะที่ได้คิดจะเอาไม้เท้าและม้านิลมังกรของสุดสาครไปนั่นเองนะคะ จนสุดสาครนั้นนะคะโดนทำร้ายนะคะผลักตกลงไปในเหวนะคะจนสลบไปในที่สุดฝ่ายพระโยคีนั้นนะคะด้วยความรักความห่วงใยที่มีต่อศิษย์หรือว่าหลานของตนนั้นนะคะก็ไม่รอช้าที่จะติดตามไปช่วยในทันทีเลยพร้อมทั้งมอบคำสอนให้กับสุสาครไว้ด้วยนะคะดังตัวบทในตอนหนึ่งนะคะที่กล่าวว่าบัดเดียวดังหงั่งเหง่งวังเวงแว่ว สะดุ้งแล้วเหลียวแลชะแงหา เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา แม้นใครรักรักมั่งชังชังตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านนะหลานหนา รู้สิ่งไรไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี ค่ะตามตัวบทที่เราได้ยกมานะคะก็แสดงให้เห็นถึงความรักความห่วงใยที่พระโยคีนั้นมีต่อสุสาครนั่นเองนะคะคุณภูริค่ะก็ถือได้ว่าพระโยคีเนี่ยนะคะเป็นคนที่ คอยอยู่เคียงข้างสุสาครเสมอมาเลยนะคะไม่ว่าสุสาครจะเจอกับอะไรมีปัญหาในชีวิตหรือว่า
อืม
สุสาครเนี่ยจะไปผจญภัยกับอะไรก็จะมีพระโยคีคอยอยู่ข้างๆเสมอนะคะก็ถือได้ว่าเป็น
อื ม
ความรักที่อบอุ่นแล้วก็สุดแสนสวยงามมากๆเลยนะคะคุณภูริ
ครับก็ถือว่าความรักของพระโยคีเนี่ยเป็นเป็นทั้งความห่วงใยด้วยใช่ไหมครับแล้วก็อ่ะเนี่ยภูริก็ได้ฟังอ่ะบทคำสอนนะครับของพระโยคีทั้งหมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นวรรคที่ยอดฮิตนะครับถือว่าเป็นวรรคทองในวรรณคดีก็ว่าได้ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นบทที่เราจะคุ้นหูกันมาตั้งแต่สมัยประถมแล้วนะคะ
อืม ใช่ครับแต่ว่าพระโยคีนะคือแบบท่านเก่งมากเลยนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยถือว่าเป็นอ่ะทุกอย่างให้สุสาครแล้วครับถือว่าเป็นทั้ง
ใช่แล้วค่ะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆนะคะ
เออ ใช่เป็นทั้งผู้อุปการะเนาะเป็นทั้งคุณตาเป็นทั้งอ่ะคุณครูผู้สอนเป็น
ใช
ทุกอย่างจริงๆแล้วครับก็ในช่วงนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณจันสุดานะครับอ่าที่มาให้ความรู้แล้วก็อ่ะให้มีประเด็นเรื่องความรักกับอ่าอาจารย์กับลูกศิษย์ในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณคร
่ ขอบคุณค่ะ
ับ ครับในช่วงที่ผ่านมานะครับเราก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับประเด็นเรื่องความรักระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์นะครับในเรื่องพระอภัยมณีครับแต่ว่าในช่วงนี้ครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับความรักระหว่างมิตรภาพในเรื่องพระอภัยมณีนั่นเองครับจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยครับขอเชิญแขกรับเชิญคนที่สี่ของเราครับ สวัสดีครับคุณสาวคนครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นความรักระหว่างมิตรภาพในเรื่องพระอภัยมณีกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมถือว่าเป็นเรื่องที่อ่ามีเกี่ยวกับถือว่าเป็นการสร้างมิตรภาพที่ดีใช่ไหมครับแล้วก็ถือว่าอ่าเราจะได้เห็นตัวบทไปด้วยนะครับว่าอ่าตัวบทนั้นๆนั้นเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าถ้างั้นผมรบกวนนะครับให้คุณสาวคนนะครับได้เล่าเรื่องประเด็นนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีนะคะ มีมุมมองความรักที่หลากหลายมิติที่แตกต่างกันออกไป
อืม
อย่างที่เมื่อกี้เราได้พูดคุยกันมานะคะและยังมีอีกหนึ่งมุมมองความรักนะคะ
ใช่ครับ
ที่โดดเด่นและน่าสนใจอีกมุมมองหนึ่งก็คือ
อืม
มุมมองความรักระหว่างมิตรภาพนะคะของ
อืมครับ
สุดสาครเสาวคนและหัสชัยนะคะ
อืม อืม
ซึ่งจะแสดงให้เราเห็นถึงมิตรภาพที่ร่วมแรงร่วมใจกันในการออกตามหาพระอภัยมณีนะคะ
อืม
ไปกับสุดสาคร ช่วยเหลือกันและกันเป็นทั้งพี่และเพื่อนร่วมเดินทางที่ดีค่ะ
อืม อืมครับ
ซึ่งมุมมองความรักระหว่างมิตรภาพนะคะ ก็จะอยู่ในตอนที่สุดสาครตามหาพระอภัยมณีนะคะ จนไปถึงเมืองการะเวกนะคะ ในระหว่างทางเนี่ยได้ถูกชีเปลือยหลอกขโมยไม้เท้าและม้านิลมังกรไป แต่ฤาษีเนี่ยได้มาช่วยไว้ทันนะคะ เมื่อได้ไม้เท้าและม้านิลมังกรคืนมาได้ ก็ได้เดินทางเข้าเมืองการะเวกค่ะ โดยกษัตริย์เจ้าเมืองเนี่ยรักใคร่และเอ็นดูสุดสาคร จึงได้เลี้ยงดูเป็นโอรสบุตรบุญธรรมนะคะ ได้เลี้ยงอยู่ด้วยกันกับนางสาวคนและหัสชัย พระธิดาและพระโอรสนะคะ จนเติบใหญ่ สุดสาครจึงคิดจะออกตามหาพ่อ เจ้าเมืองการะเวกเนี่ยจึงจัดกองเรือให้ โดยมีนางสาวคนและหัสชัยเนี่ยติดตามไปด้วยนะคะ เพราะความผูกพันไม่ยอมให้สุดสาครไปคนเดียวค่ะ ด้วยคำประพันธ์ที่ว่า พางสวมสอดกอดสองพระน้องแก้ว แม้ไปแล้วพี่จะนึกรำลึกถึง ไม่รู้เรื่องเมืองผลึกยังลึกซึ้ง เมื่อไรจึงจะได้มาเห็นหน้ากัน พระพี่น้องสองกุมารสงสารพี่ ร้ายหรือดีก็ไม่แจ้งกันแสงสรร สะอื้นพลางทางว่าถ้าเช่นนั้น ไปด้วยกันฉันไม่อยู่ในบุรี ค่ะในระหว่างทางนะคะทั้งสามเนี่ยก็ได้ต่อสู้กับผีเสื้อกินคนนะคะแล้วก็ทั้งสามเนี่ยก็ได้รอนแรมกันจนไปถึงเมืองผลึกนะคะซึ่งขณะนั้นเนี่ยก็กำลังมีสงครามเก้าทัพติดพันกันอยู่ค่ะแล้วสุดสาครเนี่ยก็ได้พาเสาวคนและหัสชัยเนี่ยได้เข้ารบกับสงครามนะคะจนได้รับชัยชนะค่ะโดยที่สุดสาครเนี่ยสุดท้ายก็ได้เข้าเมืองผลึกและได้เจอกับพ่อและญาติญาติค่ะซึ่งเนี่ยจะทำให้เราเห็นได้ว่า
อืม อืม
สุดสาครถึงไม่ใช่คนในครอบครัวนะคะไม่ใช่พี่แท้ๆของเสาวคนและหัสชัยค่ะแต่ก็ทั้งสามเนี่ยก็รักกันมากเหมือนพี่น้องท้องเดียวกันค่ะร่วมทุกข์ฝ่าอุปสรรคมาด้วยกันค่ะแล้วก็เป็นมิตรภาพและเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ
อืมครับครับโอ้โหถือว่าเป็นเรื่องราวที่อ่ะซึ้งมากๆเลยนะครับสำหรับมิตรภาพในเรื่องนี้ที่อ่ะทั้ง
ค่ะ
สุสาครนะครับอ่าสาวคนแล้วก็หัสชัยเนี่ยต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคกันมาร่วมทุกข์ร่วมสุขมา
ทุกข์ร่วมสุขค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็อ่าถือว่าเป็นการสร้างมิตรภาพที่ดีต่อกันมากๆเลยครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณอ่าคุณสวคนนะครับมากๆเลยนะครับที่อ่ามาให้ความรู้แล้วก็ให้อ่า
ดีค่ะ
รู้จักมุมมองประเด็นเกี่ยวกับความรักในเออของมิตรภาพในเรื่องพระอภัยมณีนั่นเองครับขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณมากๆครั
ขอบคุณค่ะ
บ ครับก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเรากันแล้วนะครับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเด็นเรื่องความรักนะครับในเรื่องพระอภัยมณีไปหลากหลายประเด็นด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่ะความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกหรือว่าความรักของครอบครัวหรือว่าความรักอ่ะที่มีมากกว่าสองคนนะครับก็ทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องนี้ไปตามๆกันครับพระอภัยมณีนะครับถือว่าเป็นเรื่องอ่ะเป็นวรรณคดีนะครับที่ทรงคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์นะครับด้านวรรณกรรมอีกทั้งยังมีคุณค่าหลายๆด้านนะครับยังมีวรรคทองอีกหลายๆบทนะครับที่ทำให้เราติดตามกันไปด้วยครับซึ่งในวันนี้นะครับอ่ารายการนะครับก็มีข้อคิดนะครับเล็กๆน้อยๆมาฝากอ่าทุกคนกันครับในบทความที่ว่าไอติมมีหลายสีผักชีมีหลายใบคนเรามีหลายใจจะรักใครชอบใครก็ดูกันเอาเองนะครับไว้ติดตามกันใหม่ในวันเสาร์อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ